Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นนูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม War Legends RTS Strategy Game นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแบบว่าแนว RTS นะครับวางแผนต่อสู้โจมตีมุมมองด้านบนนะ เหมือนกับเจ้าตัวเกม Warcraft เลยนะครับท่านผู้ชมนะเป็นเกมออกใหม่นะครับมีให้เล่นทั้ง iOS แล้วก็ Android แล้วนะคนดูนะโคเทโคตรึงนี่ไปโหลดมาเล่นกันได้นะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะ เปิด store ไทยไปที่เรียบร้อยนะครับคนดู มาว่ามาว่าใส่สักหน่อยละกันเฮ้ยเดี๋ยวซับนะบอกก่อน แทง แทง เอาดิ โคโนดโคโนดมามา เยอะ เอาดิ ติ๊กโจมตีก่อนนะฮะคนดู I am good ซับเลย นี่เป็นไงนายฮิวทีนึง มาว่ามาว่าเอ้ย Paladin Paladin นะ อันนี้ลากตัวไปต่อสู้สินะ โอเคโอ้โหโคตรเท่เหมือน Warcraft เลยว่ะ ใครเคยเล่น Warcraft นะ นี่ ใครเคยเล่น Warcraft บ้างโอ้สมัยถ้าอายุไม่เยอะนี่อาจจะไม่เคยเล่นนะครับ ต้องอายุประมาณ25ขึ้นนะ <laughs> ถึงจะเคยเล่นในสมัยก่อนนะท่านผู้ชม เยอะเอาว่าเอาว่าเว้ยเว้ยใส่กันนัวเลยตรงนู้น Swordman เอาดิ ใส่เลยดิครับ บวกมันมันบวกมันมัน อันนี้ฝั่งเรานะท่านผู้ชมนะฝั่งเรานะครับนี่จะใส่เสื้อสีน้ำเงินนะครับ เราเป็นฝั่งมนุษย์นะครับ ต่อสู้กับฝั่ง Orc นะที่จริงมันเล่นได้สองฝั่งนะครับ แวงไรเดอร์เฮ้ยเอาดิเอาดิ มันสั่งถอยทัพว่ะ หนีไปไหนครับน้องหนีไปไหนครับน้องนี่เป็นเกมมือถือนะคนดูนะ มีเล่นทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะครับ นี่เอาว่าเอาว่ามันไล่
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม แจกใหญ่ เติมเยอะได้ลด เติมเยอะได้ลุ้น ฉลอง 500,000 sub แจกยับ 3 ต่อ ครั้งแรกกับ Lucky Coin ยิ่งเติมยิ่งลุ้น ลุ้นต่อแรก iPhone 15 Pro Max add ไลน์เติมเกมทุกๆ 100 บาทก็ลุ้นได้ ลุ้นต่อที่ 2 ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมบนเว็บที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันที ลุ้นต่อที่ 3 ยิ่งเติมยิ่งลุ้นกับ Richman Coin ใช้ลุ้นรางวัลใหญ่บนเว็บไซต์ richmanshop.com กดลิงก์ใต้คลิปเพื่อไปลุ้นกันเลย
แอนไปแล้วนะฮะ Tap to continue ก่อน นี่ victory โคตรีโคตรึงเนี่ยพี่ รับของนะฮะ skip เลยอันนี้ นี่เปิดของ โอ้ได้การ์ดของดีนะนี่ claim reward ก่อน ตอนในช่วงแรกมันจะเป็นแบบว่าสอนเราอยู่นะครับท่านผู้ชม นี่แคมเปญต่อไปเลยนะครับ เกมนี้มีอย่างที่บอกเลยนะครับ มีโหมด battle อะไรพวกนี้ด้วยนะคนดูนะ ว้าวโคตรมันโคตรตึงโคตรอันตรายอะพี่ เอ้ยมาแล้วว่ะนี่เราก็ต้องแบบสร้างฐานอะไรพวกนี้ด้วยนะคนดูนะ นี่มันมีตัวหลอยแล้วอยู่ Skeleton Archer นี่อย่างเงี้ยเราเจออัศวินเราในพวกหลอยไกลมันแบบตัวมันจะไม่ค่อยถึกนะ เอาดิเอาดิ เป็นไง Warcraft บนมือถือโคตรมัน โคตรหล่อโคตรตรึง กดตีกันมานี่สร้างฟาร์มตรงนี้นะครับนี่ มันจะมีคนงานนะ worker เรานะคนงาน
Construction complete.
Construction complete ไหนให้ลากตรงนี้ใช่ไหมอ๋อโอเคย้ายคนงานจากตัดไม้มาช่วยทำเหมืองนะฮะคนดูนะ อีกตรงนี้แล้วก็สร้าง worker ขึ้นมากี่ตัวเนี่ยให้สร้างกี่ตัว สร้างคนงานขึ้นมากี่ตัวเอ่ย อีกหนึ่งตัวเหรอ นี่เราจะมีทรัพยากรที่เป็นทองก็คือเหมืองนะครับแล้วก็ไม้นะที่ตัดไม้นะแล้วก็รูปเนื้อนี่จะเป็นทรัพยากรคนนะที่เราสร้างได้นะครับ เมื่อกี้นี่มันตัน40เนาะแต่ละตัวก็จะนับเป็นหน่วยนะไม่รู้ว่าตัวหนึ่งจะกี่ใช้กี่เนื้อนะครับ small view เอาว่าเอาว่า โกตรีเอาดิลงเรื่อยมาแล้วฮะคนดูนะ Paladin เราเหมือนโอมิไนท์อะคนดู barrack นี่ barrack สร้าง barrack ครับคนงานเราก็จะมานี่พวกออกมาแล้ว enemy inside ศัตรูมันอยู่ข้างใน
Faith is my
พบศัตรูแล้ว
in the
เดี๋ยวมันแถบนะครับลากตัวตรงนี้ เนี่ยมี2ตัวนะ มีออกไก่กาตัวหนึ่ง ออกไก่กาตัวหนึ่งหรอเราใช้ skill ได้นะคนดูนี่เห็นไหม skill heal ย่า โคตรหล่อโคตรตรึง แถบโอเคลงตรงนี้ซะอ๋อนี่ตรงนี้ barrack นี่ไว้สร้างทหารนะครับกำลังพลเรานะคนดูนะ เย้ มาว่ะ ไปอ๋อไปถล่มฝั่งศัตรูนะครับคนดูนะกดคลิกตรงนี้ ไปเดี๋ยวเรา เอาว่ะเอาว่ะ มาแล้วว่ามาแล้วว่าใส่ก่อนได้เปรียบใส่ก่อนได้เปรียบนี่เนี่ยซับเลย เกมนี้รันได้120 frame rate นะไม่มีภาษาไทยนะครับคนดูนะเดี๋ยวแป๊บนึงผมปรับ จะตรงนี้ก่อน ปรับแต่งแสดงการควบคุมแนะนำแสดงโอเค นี่ผมเล่นบน emulator นะโทรศัพท์ผม ช่วงเขาเรียกว่าช่วงนี้ไปส่งไปเปลี่ยนแบตอยู่นะครับ แบตมันผมใช้งานมา3 ปีนะต้องเปลี่ยนแบตนะครับแบตมันเสื่อมละ นี่อย่างเงี้ยนะสับเลยดิ มาดิ ซับทีหนึ่ง ซับทีหนึ่งเอาว่าเอาว่า นี่อย่างเงี้ยนะฮิว เราสามารถเรียกรวมพลทั้งหมู่ได้นะท่านผู้ชมนะ หรือว่าให้ตัวมันตี auto แบบนี้ก็ได้นะครับเราก็ลากได้เลยนะ เอาว่าเอาว่ายังรอยังตรึงไม่ดึงได้ไงอะพรีฮาฟู มาดิ มาดิ Swordman many thanks โอเค
Victory!
Victory Victory win นี่รับของครับ continue ของก่อนเลยกด skip นะตรงนี้ yeah claim reward ว่ะ เอาว่ะ อย่างตรึงนี่ army โอเคตั้งพลทหารนะครับ กด continue ก่อน nice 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 เฮ้ย โอเค เอ้ยมันรับตัวเยอะแท้ลูกพี่ นี่ทหารแล้วนะครับ ไปอัพได้นะ คนดูหน้านี่อัพตัวละครอะไรพวกนี้ได้นะครับ แล้วก็ดูได้ว่าเรามี unit อะไรบ้าง พวกนี้เขาจะเรียกว่า unit นะ นี่ unit ตรงนี้ unit แล้วก็ฮีโร่ฮีโร่จะเป็นตัวหลักนะ แล้วก็ building จะเป็นพวกสิ่งปลูกสร้างอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ scroll เป็น item นะครับ item ที่ใช้นะในการต่อสู้อะไรพวกนี้นะครับ นี่ยูหนึ่ง unit อยู่นี่นะครับ นี่ instruction buildings เราสามารถอัพเลเวล unit ได้นะ คนดูนี่เห็นไหมอัปเกรดเลเวล unit ได้ stronger นี่เราเขาเรียกว่าอะไรนะตัวที่เราแบบว่าสู้ไหวนะครับ อัปเกรดอัปเกรด นี่เป็นไงล่ะโคตรรออัพจนตัน ไปด่านต่อไปฮะ วู้ มาว่ามามา นี่มาแล้วนะฮะ พวกศัตรูมาแล้ว enemy inside โอ้โหสู้ไม่ไหว มากันเยอะเหลือเกิน skeleton โอ้ยมันถล่มบ้านเรา นี่เป็นไงล่ะ เจอสายค้อนมานะครับ โคตรโหดอ่ะ โบ โบ โอ้ถึกจัดเลยนะ เฮ้ยโคตรโหด skill ยังโหดอะคนดูทุบทีเดียวตุยเย่เลย อืม โกตึงโกตึง Warsmith นั่นตัวนี้ Warsmith นี่เรากำลังมาช่วยนะครับ มาดิ มาดิ ลากตัวก่อน
Aside your doubts.
สับเลยดิครับ สับเลย สับเลย เฮ้ย เอาดิ โหจะจัด โอเค คลิกตรงนี้นะครับคนดู
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม แจกใหญ่ เติมเยอะได้ลด เติมเยอะได้ลุ้น ฉลอง 500,000 sub แจกยับ 3 ต่อ ครั้งแรกกับ Lucky Coin ยิ่งเติมยิ่งลุ้น ลุ้นต่อแรก iPhone 15 Pro Max add ไลน์เติมเกมทุกๆ 100 บาทก็ลุ้นได้ ลุ้นต่อที่ 2 ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมบนเว็บที่ร่วมรายการ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันที ลุ้นต่อที่ 3 ยิ่งเติมยิ่งลุ้นกับ Richman Coin ใช้ลุ้นรางวัลใหญ่บนเว็บไซต์ richmanshop.com กดลิงก์ใต้คลิปเพื่อไปลุ้นกันเลย
You need my help?
You be by hell มาแล้วฮะคนดู อ๋อต้องติ๊กไปสำรวจตรงนี้โอ
I won't fall.
เคโอเคโทษโทษโทษพอดีเออไปหน่อย
Over there.
เอาว่าเอาว่า นี่ completing นี่ leader camp นะฮะท่านผู้ชมนะ ไม่มีปัญหาครับพี่ fix it โอเค ติ๊กล่าก่อนนะครับ worker สร้าง worker เรากี่ตัวนี่เฮ้ยสร้างอย่างน้อย2ตัวเหรอ โอเค small hill
Work time.
อ๋อมีทรัพยากรที่ไว้ตัดไม้เลื่อยไม้หน่อยนะ โอเค โอ้ฐานเรากำลังยิ่งใหญ่เลยนะนี่คนดู เอาว่ะเอาว่ะ ถึงจะจัด
Construction complete.
Construction complete นี่เรียบร้อยนะครับคนดูตรงนี้ สร้าง Warsmith อ้าว
Army limit reached.
ตัวกู เต็ม
Army limit reached.
เอาหนึ่งรอมันสร้างนี้เสร็จก่อน ไอ้นั่นเราเต็มนะครับคนดู Castle เราต้องอัปเกรดนะครับ มัน ถึงจะอัพ
The building has been built.
unit เนื้อนี่ขึ้นมาได้ให้มันแบบฐานมันใหญ่ขึ้นนะนี่เห็นไหม เนี่ยมันต้องอัปเกรด unit ตัวนี้ให้เต็มก่อน อัพ level unit เฮ้ย มาแล้วว่ะ มากันเป็นกองทัพเลยอ่ะ รอสร้างนะครับคนดูสวย
Upgrade complete.
Upgrade completed เฮ้ย มันไม่ใช่ฐานแร่เนื้อนี่หว่า ฐานแร่เนื้ออยู่ไหนวะเนี่ยวันหนึ่ง unavailable ไม่ได้อีก จำได้ว่ามันอันนี้ได้นะ คนดู
Darkness won't break us.
สร้างฐานแร่เนื้อได้ อัปเกรดแล้ว โอเค ตรงนี้เป็นฟาร์ม
Work time.
มันอัพเนื้อตรงไหนวะ อ๋อ อัพเนื้อต้องอัพฟาร์มขึ้นมาเหรอ
Construction complete.
ถึงจะขึ้นได้ โอเค นี่คนดูนี่ต้องอัพฟาร์มนะครับ ในบิวตรงเนี้ย ฟาร์มไหนวะ เดี๋ยวไอตัวเนี้ยตัวนี้ชื่ออะไร ฟาร์มหนึ่งเนี่ย ฟาร์มหนึ่งแม่งอยู่ไหนวะ small view ไม่ใช่ นี่ฟาร์มตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ถึงมันถึงจะเพิ่มได้นะ
Upgrade the castle.
เอาว่า ใส่นัวดิครับ เราติ๊กเลือกมันได้นะว่าเราจะลงตรงไหน นี่สั่งมันได้นะครับ สั่งว่าต้องไปลงตรงนี้ด้านหน้านะฮะ โอเค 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 โอ้ Dark Fate ตรงนี้ ไอ้ default the Dark Force รอได้เลยครับ มันให้ไปทำลายตรงนั้นนะ ทำลายมุมมืดนะครับ
The hammer witnessed a lot.
Construction to building
I protect you. Who's against me?
โอเค
Bright idea. Light guides me.
เอาวะ
Proudly watch and learn.
อ้าวแม่งเลือกรวมพลยังไงวะ
Smash ya! Got it.
อ๋อตรงนี้ตรงนี้ นี่เรียกรวมพลอย่างนี้นะครับคนดู
The light chose me. What do you need?
ต้องกด double click เหรอ
Ready and steady.
เฮ้ยมันเรียกรวมพลยังไงวะเนี่ย
Cast aside your doubts.
อ๋อตรงนี้โอเค
Darkness won't break us.
Darkness will string โอเคน่าจะพอแล้วแหละ มันใช้เนื้อ3นะพวกนี้นะ
I
ไปลุย
you. Over there.
ไปไปไป โคตรหล่อโคตรตรึง
Light guides me.
ยูสมิธโอเคแท็บฮิว สับเด็กครับ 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 โหดจัดจัด เอาดีเอาดีโอ้ไล่ทุบครับตึงๆ พังแล้วนะพังแล้วนะ เย้โอ้โหจะเลยพี่โคพี่นี่เรียบร้อยฮะคนดู victory ยัง complete เรียบร้อยครับชนะแล้วนะฮะ คนดูก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเกม War Legends RTS Strategy นะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะสำหรับใครที่อยากโหลดมาเล่นนะครับมีเล่นทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้พี่โคขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าเคอตึง
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม แจกใหญ่ เติมเยอะได้ลด เติมเยอะได้ลุ้น ฉลอง 500,000 sub แจกยับ 3 ต่อ ครั้งแรกกับ Lucky Coin ยิ่งเติมยิ่งลุ้น ลุ้นต่อแรก iPhone 15 Pro Max add ไลน์เติมเกมทุกๆ 100 บาทก็ลุ้นได้ ลุ้นต่อที่ 2 ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมบนเว็บที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันที ลุ้นต่อที่ 3 ยิ่งเติมยิ่งลุ้นกับ Richman Coin ใช้ลุ้นรางวัลใหญ่บนเว็บไซต์ richmanshop.com กดลิงก์ใต้คลิปเพื่อไปลุ้นกันเลย